บานขึ้นมาอีกหลายดอก เดี๋ยวแคทจะเอาน้ำฝนผสมกับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนี้นะคะอุ้ยด้านล่างแบบออกมาแบบเพียบมาก
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีจ้า วันนี้เช้าวันที่สองนะคะ แคทมารดน้ำเห็ดก็โดยใช้ป๊อกกี้นะคะ ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยนะคะ เลียนแบบให้คล้ายกับระบบ ไอน้ำ <laughs> คือพ่นน้ำตามโรงเห็ดที่เขาพ่นกันนะเขาจะมีเหมือนกับพ่นหมอกอะไรเงี้ย แต่แคทใช้ป๊อกกี้ในการรดน้ำนะคะ เช้าวันนี้อากาศดีมากจ้ะ ท้องฟ้าสดใสไม่มีฝน อืม นี่คือท้องฟ้าสดใสแล้วนะ ไม่มีฝนเริ่มมีแสงแดดบางๆจางๆ แล้วก้อนเห็ดของแคทในวันนี้นะจ๊ะ ก็คือ วันเนี้ยครบหนึ่งวันกับอีกแปดชั่วโมง <laughs> หลังจากที่เราเอาโคนเห็ดออกไปนะคะ มา ทำความสะอาดก้อนเห็ดก็คือเอาโคนเห็ดที่เป็นของเดิมที่มันเน่า ก็คือชุดเนี้ย เอาชุดนี้ออกไปแล้วก็วันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีเชื้อเห็ดนะคะ เชื้อเห็ดเริ่มเดินขึ้นมาเต็ม ผิวด้านหน้าหลายก้อนเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก้อนนี้ก็เริ่มเต็มแล้ว ก้อนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วนะคะ มีบางก้อนที่ทยอยออกมานะจ๊ะ ตอนนี้เชื้อเห็ดเดินออกมาเต็มหลายก้อนเลยจ้ะ อีกไม่กี่วันนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นดอกเล็กๆนะคะ เป็นกระจุกเล็กๆเหมือนกับที่แคทเคยพามาดูตั้งแต่ต้นเนาะ เห็ดฮังการีนะจ๊ะ ก็ เป็นเห็ดชนิดเดียวที่เท่าที่แคทศึกษามานะคะ เห็ดนางรมฮังการีนะจ๊ะ เขาค่อนข้างทนกับสภาพอากาศหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาว อากาศร้อนนะคะ อากาศที่แบบ อากาศร้อนชื้นอย่างเขตทะเลของที่นี่นะจ๊ะ เขาก็อยู่ได้ ทนได้นะ เป็นเห็ดที่ถ้าใครเป็นมือใหม่ในการหัดเพาะเห็ดนะคะ แนะนำเลยค่ะ เห็ดนางรมฮังการีนะจ๊ะ เพาะง่ายตายยาก <laughs> แต่ต้องดูแลแบบ ถ้าเขามีดอกพ้นโผล่ออกมาแล้วนะจ๊ะ ก็ต้องดูแล อย่างดีนิดนึง อย่าลืมรดน้ำนะคะ แล้วก็หมั่นมาเก็บดอกเขาออกไปไม่งั้นก็จะเหี่ยวเหลืองอย่างที่แคทเคยเจอปัญหานะจ๊ะ ค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ผ่านไปหนึ่งวันก็พาทุกคนมาติดตามผลงานเพียงเท่านี้ แล้ววันอื่นแคทจะพาทุกคนมาชมอีกครั้ง หลังจากที่เขาเริ่มมีกระจุกดอกเห็ดเล็กๆนะคะโผล่พ้นขึ้นมาเป็นรอบที่สองจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ผ่านไปห้าวันแคทจะพาทุกคนมาเปิดดูเห็ดนะคะ เห็ดเห็ดเห็ดที่แคททดลองเพาะในกล่องโฟม ต้องใช้ผ้าปิดเนื่องจากก่อนหน้านี้มันมีหอยทากนะคะ เข้ามากินดอกเห็ดของแคท แคทก็เลยต้องปิดไว้ <laughs> ช่อที่แคทบอกว่ามันออกมาก่อนเพื่อนเลยนะ ดอกใหญ่มาก คือช่อนี้สามารถเอาไปกินได้แล้วนะ ใหญ่มากเลย ออกมาก่อนเพื่อนนะคะ ที่เหลือเขาทยอยนะ เพราะว่าสภาพอากาศช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ อากาศไม่ดีเลย นี่ นี่ก็เป็นช่อเล็กๆออกมาแล้วนะจ๊ะ กำลังทยอยเป็นช่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เชื้อเห็ดเต็มทุกก้อนแล้ว ทีนี้แต่ละก้อนก็จะทยอยนะคะ ทยอยออกมาเป็นช่อนี้ก็เริ่มเป็นช่อเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ นี่ก็เริ่มเป็นช่อ ชุดนี้เป็นรอบสองนะคะ คือเขาจะรอให้เชื้อเห็ดเต็มก่อน เนี่ย พอเชื้อเห็ดเต็มเขาก็จะเริ่มทยอยออกมาเป็นช่อ <laughs> อันนี้ตลกมากเลย เนี่ยเชื้อมาติดอยู่ตรงถุงพลาสติกนะคะ ไม่ได้ติดอยู่ข้างในนะ นี่เป็นเชื้อเห็ดอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ดู กระจุกเล็กๆอยู่ข้างนอกนะคะ ปกติเขาจะต้องอยู่ข้างใน นี่น่าจะเป็นช่อที่สองที่แคทจะทยอยได้กินนะ นี่คือช่อแรกไงที่โตมากๆเลยนะคะ วันนี้ดู นี่ก็คือช่อแรกของวันนี้นะจ๊ะ ได้มาจำนวนสี่ดอกติดกัน เป็นสี่ดอกนะคะ ออกมาพวงนี้แค่เรียกเป็นพวงเห็ดแล้วกันนะ มันออกมาแค่พวงเดียวอ่ะ พวงอื่นยังไม่มา จริงๆแล้วว่าก้อนนี้มันควรจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าแค่เจอปัญหา หอยทากมันมาเล็มกินอ่ะ แทนที่มันจะเป็นออกมาแบบเป็นช่อใหญ่ๆ พวงใหญ่ๆนะคะ หอยทากเขาก็มาเล็มกินด้านบน พอมาเล็มกินด้านบนก็เหลือแค่ฝั่งนี้ หลังจากนั้นแคทก็ปิดผ้าม่านไว้ตลอดเลยค่ะ ไม่ให้หอยทากเข้ามาทำลายดอกเห็ดได้อีก จึงได้มาแค่นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นดอกที่ใหญ่ที่สุด ถือว่าตั้งแต่เพาะเห็ดนางรมฮังการีมาก็เนี่ยค่ะ ดอกที่ใหญ่ที่สุดของแคทในรอบสองนี้นะจ๊ะ ทีนี้แคทก็ต้องรอช่ออื่นๆ รอลุ้นช่ออื่นๆนะคะ ว่าเขาจะผลิตออกมาได้ใหญ่โตแค่ไหนในรอบสองนี้นะจ๊ะ ผลผลิตก็ทยอยออกมานะคะ สำหรับดอกนี้นะคะ ใช้เวลานานเจ็ดวันนะคะ กว่าจะโตได้ขนาดนี้นะ ใช้เวลานานมาก ถ้าหอยทากไม่มาเล็มกินดอกเข้าไปในชุดแรกอะ่ะ เขาจะโตได้ไวกว่านี้นะคะ นั้นวันนี้แคทก็จะเอาช่อนี้นะคะ เอาไปให้พ่อเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ออกมาหนึ่งช่อ จะกินเองก็คงไม่อิ่มหรอก <laughs> ถ้าเอาไปให้พ่อนี่คือเขายัง มี เอาไปผสมอย่างอื่นนะคะ ดู <laughs> ได้อยู่ นี่นะคะ เอาไปผสมกับอย่างอื่นกินก็ยังโอเค เอาไปทำอะไรที่ใส่ผักใส่อะไรกินเนาะ <laughs> เราเอาไปพ่อดีกว่าจ้า วันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ การติดตามการเพาะเห็ดรอบสองที่โดนศัตรูพืชกินก็หอยทากนั่นแหละค่ะ กินไปเยอะมากจึงเหลือให้เราเห็นเป็น เห็ดหนึ่งช่อเพียงเท่านี้ส่วนที่เหลือก็ทยอยเติบโต แคทก็จะมารอกินช่อนี้แทนนะคะ ที่เหลือก็ทยอยงอกออกมานะจ๊ะ ช่อไหนมาก่อนก็กินก่อนนะคะ โอเคจ้ะสำหรับวันนี้ก็ พามาดูเพียงเท่านี้จ้า หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ชื่นชอบการเพาะเห็ดนะจ๊ะ เช้าวันที่สิบแปดดูดอกเห็ดแคสก่อน โผล่ไวมาก เมื่อวานไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่า มัวไปขุดดิน <laughs> ดูสิ ออกมาหลายช่อแล้ว นี่ นี่เป็นเห็ดรุ่นสองนะคะ ต่อจากรุ่นแรกที่แคทพาทุกคนมาดู ตอนนั้นคือมันออกเยอะมากเนาะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่แคท แคทโคนเห็ดออกมาเอง แล้วก็ทำความสะอาดจนเกลี้ยงเกลา แล้วเขาก็ทยอย ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ ชุดแรกแคทแกะไปให้พ่อนะ อันนี้เป็นดอกชุดที่สองที่เริ่มโตขึ้นมาละ อู้เย็นนี้น่าจะได้กินผัดกะเพรา <laughs> เอาไปใส่ กะเพราปลาหมึก จำนวนช่อดอกของเขา เมื่อวานไม่ได้รดน้ำทั้งวันเลย วันนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ก็ปล่อยให้อากาศอบอ้าวต่อไป คิดว่านางจะชอบนะ ชอบอากาศแบบอบๆเลยโตไว วันไหนชื้นมากๆแลดูไม่ค่อยจะเจริญเติบโตเท่าไหร่เลย พองดรดน้ำมาวันหนึ่งเนี่ยโอ้โห โตวันโตคืน สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้แคทจะทดลองใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับเห็ดนะคะ จริงๆเคยใช้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ฉีดพ่นในช่วงที่เขาหมดดอกไปชุดแรกนะคะ แคทแคทโคนเห็ดออกทั้งหมดนะคะ แคทก็ฉีดพ่นลดลงไป แล้วก็รอให้เขามีดอกรอบสองนะคะ วันนี้มีดอกรอบสอง บานขึ้นมาอีกหลายดอก เดี๋ยวแคทจะเอาน้ำฝนผสมกับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนี้นะคะ นี่ แคทใส่ไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ใส่มากก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ จะนำไปฉีดพ่นดอกเห็ดของแคทในเช้าวันนี้จ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลดน้ำให้กับเห็ดของแคทนะคะ นี่ว้าว ดูเช้าวันนี้ซะก่อนนะคะ นี่เป็นเห็ดชุดสองนะคะ ที่เบ่งบานในเช้าวันนี้นะจ๊ะ อุ้ยด้านล่างแบบออกมาแบบเพียบมาก เดี๋ยวแคทจะต้องทยอยเก็บแล้วนะคะ เก็บเสร็จก็เตรียมรดน้ำนะคะ เดี๋ยวขอทำเย็นนี้แล้วกัน เดี๋ยวแคทจะรดน้ำจุลินทรีย์ให้กับเห็ดนะคะ พอประมาณค่ะ เท่านี้พอ นะคะ แล้วเสร็จแล้วแคทก็สามารถเก็บดอกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นถึงจะมาเก็บนะคะ เวลานี้มันยังเช้าๆอยู่เนาะ เช้าๆแล้วก็ลดครั้งหนึ่งเย็นลดครั้งหนึ่งหรือว่า คือช่วงเนี้ยก่อนที่เขาจะบานออกมาดอกใหญ่อะเมื่อวานทั้งวันแคทไม่ได้ลดนะคะ พออากาศอบอ้าวอย่างเงี้ย อบอ้าวมีความชื้นๆหน่อยๆเขาก็จะเจริญเติบโตดีเนาะ อันนี้เป็นข้อสังเกตของแคทเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับเช้าวันนี้ก็พามารดน้ำจุลินทรีย์เพียงเท่านี้จ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเก็บนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้จ้า ติดตามกันมาหลายวันเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่ชื่นชอบในการเพาะเห็ดทานภายในบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ มีไม่กี่ก้อนเราก็สามารถเก็บกินได้ เป็นมื้อเลย <laughs> มื้อใหญ่เลยนะคะ ในบางวันสำหรับวันนี้ก็ได้มื้อใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดอกก็ค่อนข้างใหญ่นะคะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เอาไปผัด เอาไปแกง เอาไปต้มยำนะคะ ได้ทั้งนั้นเลย อร่อยมากๆค่ะ เห็ดนางรมฮังการีนะจ๊ะ มีความกรอบหอมนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไป ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ